เข้ามาใกล้ๆบอกชื่อดังๆ
ชื่อดวงกมลวงศ์พาณิชย์ค่ะ
ดวงกมลมีปัญหาอะไร
เมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาหนูก็มาหาหลวงพ่อครั้งหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ ตอนนั้นไม่ได้สื่อค่ะ ก็มาหลวงพ่อก็ทำ
ไม่เป็นไร บอกไปเลยครับปัญหาเป็นชีวิตอะไร
ทำ
อ่าวันนี้จะมาสื่อไงแล้ววันนี้
ค่ะวันนี้จะมาสื่อก็คือ
เรียกว่าพร้อมที่จะแบบแก้ไขบวชอะไรด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะพร้อม
ตอนเนี้ยเธอมีปัญหาอะไรจ๊ะ
มีปัญหาเรื่องเจ็บป่วยค่ะก็คือ
เจ็บป่วย
สุขภาพ
อ่าสุขภาพ
สุขภาพไม่ดี
ที่ ค่ะ
ตั้งแต่ไหนถึงไหน
ตั้งแต่ปีปลายปีหกสองตัวที่ว่าโดนเสียบ
ตัวตัว
ตรงนี้แล้วก็เจ็บ
เหมือนมีเหล็กเสียบเหรอ
เหมือนมีเหล็กหรืออะไรของแหลมนะคะเสียบเข้าไปแล้วก็
ของแหลมทุกวันนี้ยังเสียบอยู่เปล่า
เป็นระยะระยะนะ
เป็นระยะระยะ
อ่าแล้วก็เจ็บตามเนื้อตามตัวแล้วก็มีจ้ำ
เป็นจ้ำด้วย
พอพอพอเจ็บแล้วก็จะมีจ้ำหรือเปียก
เป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะ
จังหวัดสุรินทร์เจ้าค่ะ
สุรินทร์เหรอ สุรินทร์อยู่ๆวันดีคืนดีก็มีจ้ำขึ้นมาแล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวเหมือนมีเหล็กทิ่มเหล็กแทง
ค่ะปวด แล้ว ค่ะแล้วก็เหมือนมีพลังงานอยู่ในตัวตลอด
พลังงานไม่ดี เช่นอะไร
ก็ อ่า ก็คืออย่างเวลาที่เราสวดมนต์เนี่ยก็จะมี
มีกัน
แล้วก็ไม่ค่อยให้อยากสวดนะคะคือ
ไม่ค่อยจะเข้าดูในความสงบคอยที่จะออกไปอยู่เรื่อย
เวลาสวดมนต์น่ะนั่งก็ไม่ทนค่ะใช่ไม่ให้สวดมนต์
เหมือนอะไรขัดขวางไม่ให้ไม่ให้สวดมนต์ครับ
แล้วก็ทำให้ง่วงหาวเหงานอน
อ้าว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  ก็คือเรื่องเจ็บเนื้อตามตัวที่เจ็บได้และบางทีก็เป็นเรื่องของวิญญาณที่มาขัดขวาง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ทำให้ไม่ค่อยสงบ และครอบครัวคุยรู้เรื่องไหม
บางบางทีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
บางทีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเอาการงานการเงินเป็นไง
ก็ ก็ติดขัดบ้างอยู่ค่ะก็มีเข้ามาก็มีเรื่องออกไปเจ้าค่ะ
อ่าอ่าโอเค ตอนนี้เคยมีทำแท้งหรือเปล่า
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่เคยมีทำแท้งแล้วมันมีเรื่องเด็กที่ตายไปมีไหม
ใช่ค่ะมีค่ะมีลูกที่ตายสองคน
ตาย ออกมาจากโลกออกมาดูโลกแล้วตาย
ออกมาดูโลกแล้ว
ได้กี่เดือน
สามเดือน
ได้สามเดือนออกมาดูโลกชื่ออะไร
คนแรกชื่อเด็กชายนนทวัฒน์วงศ์พาณิชย์ค่ะ
เด็กชายนนทวัฒน์ออกมาดูโลกเรียบร้อยแล้วสามเดือนตายเองเลย
ตายเองค่ะป่วยตายค่ะ
ตายตอนอายุยี่สิบเอ็ดคือใคร
ไม่ไม่ใช่ อ่ายี่สิบเอ็ดนี่คือระยะเวลาจากที่เขาเสีย
ที่ตายไป
มาถึงเวลานี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จากนี้ผ่านมาแล้วยี่สิบเอ็ดปี ผ่านมาแล้วยี่สิบเอ็ดปีเด็กชายนนทวัฒน์ได้ตายไปขณะนั้นอายุสามเดือน
ค่ะ
ตายด้วยโรคหัวใจพิการปอดอักเสบใช่ไหม
ใช่
โอเคแล้วมีคนที่สองเหรอ
ค่ะมีค่ะ
ก็ตายเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันแล้วก็ลักษณะเหมือนกันทุกอย่างเจ้าค่ะ
ลักษณะห่างกันกี่ปีเนี่ยไอคนที่สองกับคนที่หนึ่งเนี่ยเขาอายุห่างกันกี่ปี
ห่างกัน อ่า คนคนแรกนี่สี่สิบพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแต่คนที่
ยี่สิบหก
สี่สิบหกค่ะ
สี่สิบหก
คนที่สองนี่สี่สิบเก้าสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
ห่างกันสามปี เหตุการณ์ผ่านไปสามปีได้ลูกอีกคนที่สองเหมือนกันเลยตายอายุสามเดือนเหมือนกันตายไปแล้วสิบแปดปีตายด้วยโรคหัวใจพิการเหมือนกัน
ค่ะ
ปอดติดเชื้อก็เหมือนกันอีกปอดอักเสบปอดติดเชื้อ
ค่ะ ครับแล้วคุณหมอบอก
เด็กคนนี้เด็กสองคนนี้อายุห่างกันต้องสามปีแต่มีอาการเหมือนกันทุกประการเลยท่านเทวดาและมีกุมารีอีกหนึ่งองค์เหรอ
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดาไม่ทราบว่าเด็กมีส่วนเกี่ยวข้องการทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวยากจนครอบครัวผู้ไม่รู้เรื่อง บ้างหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมีส่วนเลยแหละหนาเรียกร้องความช่วยเหลือแหละครับยังทุกข์ทรมานหนาแหละท่านแล
และเด็กมีกรรมอะไรต้องตายในขณะที่อายุเพียงแค่สามเดือนทั้งสองคนเลย
วิบากกรรมท่านเอ๋ยเบียดเบียนกันเลยแหละหนาทั้งคนทั้งสัตว์แหละครับเคยเข็นฆ่ากันไว้แหละท่านแล
เด็กน้อยทั้งสองคนฆ่าสัตว์ฆ่าคนไว้ในอดีตชาติหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ชาตินี้ก็เลยเป็นอายุสั้นสามเดือนตายเลย
ใช่แล้วแหละหนา
แล้วส่งอาการมาหาแม่หรือเปล่า
ใช่แล้วพ่อแม่ก็ร่วมด้วยนั่นแหละครับ
อ๋อแม่มีส่วนร่วมในการฆ่าคนอื่นด้วย
เป็นคนสั่งแหละท่านเอ๋ยเด็กสองคนเลยเป็นลงมือนั่นแหละนะเอาปืนยิงตัดขั้วหัวใจแหละค่ะเหมือนนางโดนทิ่มแทงหนาอยู่ทุกวันนี้นั่นเอ๋ย
อ๋อ อ๋อบงการให้สมุนสองคนไปฆ่าเขาด้วยการยิงตัดขั้วหัวใจเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นเลยแหละหนา
สมุนทั้งสองคนแล้วก็กลับมาเป็นลูกเลย อ้าวแล้วเธอก็เจ็บหัวใจด้วยเปล่า
ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็
ปอดซ้ายปอดขวาเจ็บหมด
ปอดไม่เจ็บเจ็บตรงนี้คือ เหมือนมีของแหลมทิ่มแทงตลอด
จุด อ่าจุดที่เรียกว่าแบบว่ามันระดับเดียวกับหัวใจตามนั้นใช่ไหม
นี่แหละค่ะตรงนี้
อีกฝั่งหนึ่งของหัวใจ
ตรงนี้ ตรงนี้เลย
หัวใจมันอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
หัวใจอยู่ฝั่งนี้ครับ
ค่ะแต่แต่ที่โดนนี่คือตรงนี้ค่ะ
เออ แล้วมันไปเจ็บฝั่งนู้น
แล้วฝั่งนู้นก็เป็นปอดนี่ครับ
เป็นปอดอ๋อยิงปอดยิงหัวใจตามนี้แหละ ท่านเทวดากรรมก็เลยย้อนกลับมาหาคนเป็นแม่แล้วก็คนเป็นลูกทั้งสองคนเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยกรรมคือกรรมเลยแหละนะเหมือนเงาติดตัวนั่นแหละครับภพชาติในหนาก็ไม่มีวันหมดเลย
แล้วเธอต้องการที่จะแก้ไขไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ขอแก้ไขเลยเพราะมีความทุกข์ทรมานทั้งเจ็บปวดทั้งมีปัญหาเงินทองติดขัดและก็ครอบครัวพูดไม่รู้เรื่องด้วยจะทำอย่างไรได้บ้างพร้อมกุมารีอีกหนึ่งองค์
แก้ไข ค่ะ
แก้ไขใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ต้องอโหสิกรรมกันแหละนะทำพานใบสีขอขมากันต่อกันแหละครับบวชได้หนาแหละท่านแล
ผ่านใบสีกี่อันพระ
หนึ่งพันก็ได้ท่านเอ๋ย
หนึ่งพัน
ร่วมกันเลยขอขมากรรมกันต่อกันแหละนะต่อหน้าพระรัตนตรัยนั่นแหละครับ
คือหมายความว่าหนึ่งพันสำหรับสามคนที่ร่วมกันฆ่าอันมีแม่และลูกสองคนใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
สามคนหนึ่งพัน
ก็
อ่าต้องการอะไรอีกที่จะต้องชดใช้เขา
อยากจะ
ต้องบวชรักษาศีลขอขมากันนั่นแหละหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ยี่สิบวันนั่นแหละนะสองคนสี่สิบวันนั่นแหละครับกุมารีอีกหนึ่งใช่ไหมหนาแหละท่านแหละ
ใช่แล้ว
อีกสิบวันท่านเอ๋ย
ทั้งหมดเป็นห้าสิบวันใช่ไหม
ใช่แล้วแหละหนา
โอเคพร้อมเปล่า
ค่ะก็มาบวชแล้วค่ะ
บวชได้เลยห้าสิบวันต้องการอะไรอีก
ค่ะ
ครับหลวงตา
อ๋อเธอไปเกี่ยวข้องอะไรอ๋อลูกเธอเป็นเธอเป็นมือปืนใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ อ่าเกิดมาสามเดือนตายเลย
ครับ
ทั้งคู่เลย
ครับ
รู้จักกันนะเปล่าสองคน
รู้จัก
เจอหน้ากัน
ครับ
ไปไหนมาไหนด้วยกัน
ครับ
ป่วยเหมือนกัน
ครับ
อ้าวท่านเทวดาบอกเธอเป็นมือลงเป็นคนลงมือฆ่าเขาตายทั้งสองคนเลย
ครับ
ไปร่วมกันไอ้นี่บงการ
ครับ
อ้าวเข็ดได้ยัง
เสร็จแล้วหลวงตา ไม่อยากตายแล้วอ่ะ
ไม่อยากตายแล้ว
ครับ
เออนี่นี่นี่ เชื่อนักบงการอ้าว ชื่ออะไรบอกมามือปืนคนที่หนึ่ง
ชื่อกรครับ
ไม่เป็นมือปืนแล้วใช่ไหม
น่าจะแล้วหลวงตา
ก่อนหนึ่งแล้วอะไร
แล้วก็ชื่อขอนนะครับกรกับขอนเป็นชื่อเก่าของพ่อหนู
กรกับคอนครับ
ก่อนกับค้อน
ใช่ครับ
กรกับขอน
ใช่
ขอนครับ
ขอนไม้
ขอน
คอน
ครับ
อ๋อ
คอนคอน
เป็นชื่อเก่าครับหลวงตา
เอาเป็นชื่อเก่าเป็นชื่อ พูดง่ายเป็นชื่อที่ลงมือทำเขา ด้วยเหตุผลอะไรไปทำเขา
อันนี้ไม่ชอบ
อันนี้บงการสั่งเหรอ อ๋อ ก็เลยจัดการตามลูกพี่
ครับ
เสร็จเลย
ขอให้ตังมา
ให้ตังค์มาด้วย <laughs> คุ้มดูแลคุ้มตอนต้น
ตอนแรกก็คิดว่าคุ้ม
ไปไปมามาไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มเลย
เงินก็ไม่ได้ใช้
ครับ
จะไปตกนรกอีก
ต้องหนีหัวชุกหัวชุมนี่
เหรอ นี่ไอ้พวกมือปืนทั้งหลายไปรับจ้าง ชีวิตมีแต่ความทุกข์ทรมานใช่ไหม
ครับ ตายแล้วก็ทรมานหลวงตา
ตายก็ยังทรมานอยู่ดี
ใช่เกิดมาก็ต้องมาทรมานนี่หลวงตา
เกิดมาก็มาตายอีก
ครับ
เพราะไปฆ่าเขาไง
ครับ
เรียบร้อยเข็ดแล้วแล้วกุมารีไปเกี่ยวอะไรด้วย
เอามาเลี้ยงอ่ะ
อ๋อมาเลี้ยง ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ครับ
ไปไหนไปด้วย
ครับ
อ่าอ่าสามคน
กุมารีชื่อหญิงนะหลวงตา
เป็นชื่อหญิงไง
ครับกุมารีหญิงนะ
เขาก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่ต้องห้อยไปด้วยกัน
มันก็ตามผมอ่ะ
อ๋อตามหมู่คณะกรขอนไป
ครับ
อ้าว กินอะไรบอกมา
กินครับ
บอกมาเลย
อยากกินหมูย่างอะหลวงตา
หมูย่างเหรอ
ครับ
อ่าไปจัดหมูย่างแบบอะไรน้ำตกนี่เหรอ
คอหมูย่างเหรอ เอาแบบไหนแบบคอหมูย่างหรือว่าอะไร
หมูย่างใส่เกลือก็กินกับแกล้มไงหลวงตา
อ๋อก็นั่นเนี่ยพวกเนื้อเนื้อย่าง
พวกมือปืนเขากินกัน
ใช่ อืม มะขามเปียกอะไรอย่างเงี้ยหลวงตา
อ่ามะขามเปียกโอเค
อืม พูดแล้วมันก็เปรี้ยวปากเนาะก็อยากมานานแล้วอะหลวงตา
อ่าอ่าอ่ามะขามเปียกแล้วก็หมูย่าง
มะขามเปียกนี่ทำเป็นน้ำจิ้ม
ครับ
อ่าเรียบร้อย
น้ำจิ้มเลยมะขามเปียก
ค่ะ
เอาเต็มถาดเลยนะหลวงตา
น้ำนม ฮะ
เอาเต็มถาด
เอาเต็มถาดเลยนะ
เต็มถาดเลยเหรอ
สามคน
อ่าอ่าเอา
ข้าวเหนียวด้วยเปล่า
จัดมาหนึ่งถาด
ไม่เอาเอากินอย่างเดียวหมูย่างเดียว
เดี๋ยวข้าวเหนียวไม่กินหลวงตา
เดี๋ยวไม่กิน
กินแต่หมู
กิน
ไม่กิน
เออ อ้าวเสื้อผ้าอะไร
เอาครับหลวงตา
บอกมา
ชุดเด็กผู้ชายสองชุดชุดเด็กผู้หญิงหนึ่งชุดก็ได้ครับ
สองชุดผู้ชายเด็กห้าขวบเจ็ดขวบ
ครับ
แล้วก็เด็กผู้หญิงหนึ่งชุดเข้าใจเปล่า ได้อ่าปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
บอกมา
ปล่อยหอยขมสามโลกบสามตัวก็ได้ครับ
ขมสามโลกบสามตัว
ครับ
โอเคสังฆทาน
สามชุดครับหลวงตา
ไหวไม่ไหว
อ๋อ
สังฆทานสามชุด
ไว
เอาไหวโอเคบวชเลยตามนี้ไปได้
ครับหลวงตา
เรียบร้อย
อยากจะถามท่านหน่อยเจ้าค่ะ
เป็นคนดีแล้วครับหลวงตา
อย่าไปฆ่าใครอีกนะ
ไม่ฆ่าแล้วหลวงตาแม้แต่มดก็ไม่กล้าแล้วตอนเนี้ย
เออเหรอกูเป็นคนแบบ
หลวงตาในนรกมันแสนโหดร้ายเลยอ่ะ
เหรอเหรอเหรอ
โดนทิ่มโดนแทงตลอดมันเขาก็โดนเหมือนกันแม้เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็โดนเหมือนกันหลวงตา
ไอ้พวกที่แบบว่ายังไม่ตายก็ยังห้าวใช่ไหม
ครับ
ตายไปแล้วเป็นไงหดเหรอ
โอ้โห โหดหัว
หดหัวเลยเหรอ
ครับ
ไม่กล้าเงยเลยเหรอ
หลวงตาน่ากลัวมากแล้วโดนไปโดนมาแล้วครับ
ไม่มีเลยอ่ะประเภทแบบว่าไปเบ่งข้างล่างมีไหม
มากระชากคอหลุดเลยหลวงตายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เรียบร้อย จะไปเดินแกว่งเดินยืดคอยืดอกไม่ได้
อ่ะ แค่มันจับแค่นี้แขนมันหลุดแล้วหลวงตามันกระชากเลย
หมดเลย
หมดเลย
เด่นดังมาในบนโลกนี้หมดเรียบ หงอยเลย แค่ได้ยินเสียงก็ ขี้แตกเลย
ครับ ใช้บ้านเลยจะเป็นคนดีต่อไปไม่เข็มไม่ฆ่าใครแล้วแล้ว
จำ ไม่เอาแล้วใช่ไหมไม่เป็นนักเลงแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นแล้วครับ
ใจไม่ถึงแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว ใครเอาปืนมาให้ใครเอาไม่เอาแล้วหลวงตาครับไม่เอา
เนี่ย อ๋อพวกนักเลงทั้งหลายโปรดฟังใช่ไหม
แล้วแต่มันแต่ผมไม่เอาแล้ว
ผมเข็ดแล้วเหรอ
แค่แล้วหลวงตาสาบานสองข้างมันไม่เอาแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนนี่ห้าวใช่ไหมที่ไหนบอกมาได้เลย
ได้เลยขอให้ได้เงินได้ตังค์ไม่สนใจ
เดี๋ยวก่อนขอนไปจัดการเองขอให้สั่ง
ใช่ ครับ
แล้วเป็นไง
ไม่เอาแล้ว
เสร็จเลย
เห็นเลย ไม่เอาแล้วครับ
เห็นเห็นปืนแล้วกลัวเลยเปล่า
ไม่เอาแล้วหลวงตาสาบานกับหลวงตาแล้วนะไม่ทำแล้วไม่เอาแล้วเป็นคนดีมีศีลมีธรรมดีกว่าเนาะหลวงตานะ
สาธุดีแล้วอย่าไปเป็นนักฆ่าเลยอย่าไป
ครับ ไม่เป็นแล้ว
อย่าไปแจ๋วเลยเพราะอยู่ข้างล่างนี่มันจบใช่ไหม
จบเลย
ไม่มีแจ๋วเลยเหรอ
ไม่มีหลวงตาไม่มีเวลาอ้าปากหรอกหลวงตาโวยวายเลยไม่ได้เลยอ่ะ
ตายังไม่กล้าจ้องเลยเหรอ
ไม่ได้เลยหลวงตาแค่เสียงเขาในหูทะลุเลยหลวงตา
อ่าพวกนักเลงทั้งหลายโปรดทราบ นี่นี่นี่ถือว่าเป็นนักเลงรุ่นพี่ใช่ไหม
ครับ
ถูกปรับ
มาเตือนรุ่นน้อง
เอาเตือนรุ่นน้องเหรอข้างล่างนี่จบเลยใช่ไหม
จบเลยครับ
ไม่มีแจ๋วแน่นอนใช่ไหม
ไม่มีแน่นอนจะเก่งแค่ไหนก็ เล็กกว่านรกนะหลวงตานะ
อ๋อเหรอ
ขอบอกไว้สำหรับรุ่นพี่ไปมาก่อนแล้วเตือนรุ่นน้อง
อ๋อ รุ่นรุ่นพี่มีประสบการณ์ใช่ไหม
มีมาแล้วด้วยประสบการณ์ที่เจอมาแล้วครับ
อย่าพลาด รุ่นพี่เข็ดแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงๆไม่เอาแล้ว
อ๋อพวกนักเลงมือปืนทั้งหลายโปรดทราบ
ไม่ทราบเลย
ข้างล่างนี้
ไม่น่าไปอย่าไปเลย ไม่ควรอย่างยิ่งเลยครับขอบอกเลยด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว
อย่าเลย เรียกว่า
เลยแชร์ไม่ได้เลย
เรียกว่า หมดเลยแจ๋วมาจากไหน
ตายอย่างเดียวตายแล้วตายตายแล้วตายตายแล้วตายโหยหวนน่ะหลวงตาครับ
ยิ่งยิ่งยิ่งแจ๋วยิ่งเจ็บเหรอ
หนักเลยหลวงตา
อ๋อ
ไม่มีอ้าปากเถียงเราได้หรอกครับ
โอ้โหน่ากลัวเว้ย
หลวงตา
อ่าอ่าอ่ารุ่นพี่ขอเตือนรุ่นน้อง
เตือนขอเตือนอย่าไปเลยเป็นไม่ได้อย่าไปเลยนะหลวงตานะ
อย่าเฉียดเฉียดไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับอย่าเฉียดไปเลย แค่เขาตะโกนมาแค่นั้นนะหูทะลุเลยหลวงตามือเขายื่นมาจากหัวหนูเลย
ไม่ต้องตะโกนหรอกแค่เดินมานี่ขาสั่นนะวะ
โอ้ยอย่าสั่นเลยหลวงตามันบอกไม่ถูกครับมันน่ากลัวสยดสยองอ่ะหลวงตา
ขี้แตกเลยเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะเตือนรุ่นน้อง
ครับ
อย่าเลย
ครับ
ทำบุญกุศลดีกว่า
ครับความกับขอนขอสาบานจะไม่ยุ่งกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่าใครต่อไปแล้ว
อ๋อ รุ่นพี่รุ่นหนึ่งขอสาบานเลยใช่ไหม
สาบานเลยครับต่อหน้าฟ้าดินเลยขอชินชาชีท่านต่อฟ้าเลย
ปืนปืนผาหน้าไม้มีดเมิดไม่จับอีกเลย
ไม่เอาแล้วไม่จำแล้วครับไม่จำแล้ว
เออดีมากแสดงว่า
ไปเกิดเป็นตั้ง
ซึ้งเลยใช่ไหม
ครับ ซึ้งจะกลัวด้วยหลวงตาไม่ได้ซึ้งอย่างเดียวกลัวมากเลย
เข้าไปในจิตใจเลย นี่พูดถึงยังหนาวเลยวะเนี่ย
ครับไม่อยากไปเลยดีมากเลยอะ
อ่าอ่าอ่าตามนี้ไปได้แล้ว
ครับหลวงตา
ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้ รุ่นพี่เบอร์หนึ่ง
ครับหลวงตารับรู้แล้วเนาะว่าสาบานไม่ทำบาปไปแล้ว
อ่าอ่าโอเคยืนยัน
ครับจะได้ไม่ต้องลงไปแล้วไงหลวงตา
อ่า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 
ได้ขึ้นมาแล้วอะครับไม่ไปแล้ว
ขอขอคนการันตี
ใช่ใช่ใช่
ว่าข้าพเจ้าเซ็นสัญญาไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ให้หลวงตาการันตีว่าไม่ไม่ทำบาปแล้ว
ข้าพเจ้าจะไม่บิดพลิ้วเลย
ใช่ครับ
งานอะไรที่เขาให้มาไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาเลย
ไม่ไม่งั้นเมื่อก่อนนี้รับงานทั่วประเทศ
รับเลยแต่ตอนนี้ไม่รับแล้วหลวงตาไม่เอา
งดงดรับงาน
งดหมดเลยครับ
อ่า
นี่มันจะจะรอดนะเนี่ยทำไมนั่นนะเดี๋ยวลงไปอีกรอบนึงอะ
ช่วย
นี่ก็ใช่ว่าจะรอดเดี๋ยวได้ลงไปอีก
อ๋อเดี๋ยวก็โดนอีกเหรอผู้บงการเหรอ
ครับ
อ๋อ อาอาดีมากจะได้ไปเตือนพวก พวกขาใหญ่ทั้งหลาย
ครับ
ลงไปไม่มีขาเลยเหรอ
ไม่มี
หลุดหมด
ไอ้ขาใหญ่นี่ลงไปนี่ไม่มี
ไม่มี ใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่านรกอะหลวงตา
เรียกว่าขาลีบเลยเหรอลงไปนี่
บอกได้เลย ครับไม่มีหรอกครับเจ้าใหญ่นายโตไม่มีนายพลนายพันไม่มีหรอกครับ
เหรอ อ๋อเสร็จ
มีแต่กรรมเวรเท่านั้นที่ทำไว้อะหลวงตา
อ่าอ่าอ่า พอตอนนี้
ตัวเท่ามดเนี่ยหลวงตา
มีอะไรนะ
ตัวเท่ามดครับ
ลงไปนิดนิดเดียวเองขาใหญ่
ตัวเท่ามดครับ
ไม่เห็นขาเลย
ครับ
ขาสั่นด้วย
ฉัน กลัวด้วย
เดินไม่เป็นเลยต้องหิ้วปีก
ครับ
โอ้เสร็จเลยเว้ยขาใหญ่ อ้าวดีมากเดี๋ยวเตือนรุ่นน้อง
ครับ ครับ
บายบาย
ครับหลวงตาขอบคุณหลวงตานะครับรอ
สาธุ
สาธุอ่าไปได้
หลวงตานะคะ
สาธุ